ตอนนี้ก็ครบ1เดือนแล้วนะคะสำหรับการตัดชำ เจ้าพลูลงยานะคะ เท่าที่สำรวจแล้วเมื่อกี้นะยังไม่มียอดงอกมาใหม่ นะแต่มีรากออกมาแล้ว เดี๋ยวให้ดู นี่คือตั้งใจใช้กระถางใสเลยนะ เพื่อจะได้ดูว่าเขามีรากออกมาหรือยังนี่รากแบบแลบออกมาแล้วนะ1 เมตร ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันต้องนานแค่ไหนกว่าที่ อันนี้รากออกไหนนี่รากออกมาทางก้นทุกคน ก็ถือว่าโอเคนะเป็นการเทสวัสดุเพาะชำด้วยนะว่า สูตรนี้ work ไหมรากเดินดีไหมแล้วก็ ให้ความชื้นกับเขาดีไหมนะ นี่ก็คือถือว่ามาอัปเดตกัน ใน1เดือนผ่านไปนะ เรามาดูกันว่าทำไมมันถึงแพงเพราะว่ามันงอกช้านี่เอง นี่นะ ใบก็ยังอยู่ดีปกตินะ นี่แต่มีรากออกมานะส่วนใหญ่รากออกมาแล้วทุกคนเพ้นแอบพลิกดูทุกอันละ นะ อันนี้ไม่ใช่ยอดมันออกนะอันนี้คือส่วนยอดมันที่ตัดชำลงไปนะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะมันก็ โตดีอะ ถือว่าเจริญเติบโตดี นะทุกคน นี่เห็นไหม ข้อดีของการใช้กระถางใสนะทุกคนเราก็ เช็ครากเขาได้อะไรได้นะ นี่เพนให้อยู่แบบอบนะทุกคน เพนซื้อถาดมาอบเลย นี่คือฝาของมัน เราจะปิดแล้วนะ แล้วเดี๋ยวยอดงอกเมื่อไหร่ก็ค่อยมาอัปเดตกันต่อคลิปนี้น่าจะยาวนานน่าดู นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้เราก็ปิดไว้นะ ให้มันอบ มันเหมือนเป็นวิธีการอบอะ ใช้อบแบบนี้เลยนะคะทุกคน โอเคถือว่ามาอัปเดตกันนะคะครบ1เดือนละตัดชำวันที่6ใช่ไหม เดือนมีนา เอ้ยเดือนกุมภา อันนี้6วันนี้วันที่7แล้วแหละ7มีนาก็ประมาณ1เดือนนะคะทุกคน ก็ รากมาแล้วแต่ยังไม่งอกนะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปว่ายอดเริ่มงอกเมื่อไหร่นะคะถ้างอกต้นแรกต้นอื่นยังไม่งอกเดี๋ยวอัปเดตเลย <laughs> รีบ ไปเดี๋ยวรอชมกันต่อไปนะจ๊ะ นี่ค่ะทุกคน1เดือนผ่านไปนะคะอันนี้ก็ประมาณวันที่6อีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะ ยอดน้องเริ่มมานะคะ ถือว่าแบบนานเหมือนกันนะ กว่ายอดจะงอก หรือว่าเราทำแล้วช้าเองก็ไม่รู้ นะคะ เนี่ยยอดเริ่มงอกแล้วนะ ซะเป็นส่วนใหญ่นะ ที่เหลือก็คือ ยังไม่งอก เหมือนครึ่งๆอะที่งอก นะคะ อันนี้มีงอกแล้วมีใบแบบเหมือนเป็นราด้วย นะ เดี๋ยวเราจะจิกออก เพื่อป้องกันมันลามไปตรงอื่นเนาะ เพราะอันนี้เราเพาะไว้แบบระบบปิดนะคะ นี่ เข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงแพง เพราะว่ามันนานกว่าจะยอดงอกนี่เองนะ นี่ทั้งหมดนี่นะคะ ทั้งหมดแผงนี่นะ งอกอยู่ 1 2 3 4 5 5 ต้นเอง 6 ต้นนะคะ 6 ต้นนะ อันนี้น่าจะ7 7 ก็เหมือน ถือว่า เกือบครึ่งครึ่งได้มั้งเนาะ เกือบครึ่งครึ่งได้มั้ง ที่งอกแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปว่า วันนี้เราจะมาเปิดกล่องอบพลูลงยากันนะคะ 3 เดือนแล้วนะคะ ผ่านไปมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ บางต้นก็มีปัญหาบ้างนะ ฟืบ แต่ส่วนใหญ่ก็ยอดออกดีนะคะ มียอดออก แล้วนะคะ อันนี้ก็อาจจะชื้นไปนะ มีความเป็นราเบาๆ อันนี้ยอดก็ หงิกแล้วนะคะ ก็มีปัญหาเล็กน้อยนะ แต่ว่ามันก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราได้ตัดชำได้ขยายพันธุ์นะ ทดลองขยายพันธุ์ดู ซึ่งถามว่าการตัดชำติดดีไหมนะคะ ก็ เพนให้ประมาณ 70% นะที่รอด จริงๆที่เห็นในนี้ก็คือมีเน่าไปบ้าง มีตายไปบ้างนะคะ อันนี้ก็ถือว่า 70% เลยที่รอดนะ เดี๋ยวเราให้ดูกัน บางต้นก็ยังไม่งอกเลยนี่ อย่างเช่นต้นนี้ เห็นปะ อ๋อ นี่ไง มาละ คือตอนนี้ไม่แปลกใจแล้วนะคะ หลังจากได้ลองทดลองขยายพันธุ์เองอะเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงแพงนะ เพราะว่ามันโตช้านี่เอง นี่3 เดือน นี่3 เดือนคืออย่างเงี้ย แค่เนี้ย มา เดี๋ยววันเนี้ย เราจะมาขยาย กระถางกัน นี่ก็ยอดออกแล้วแต่เหมือนน่าจะเน่าไปนะ เนี่ยดูดิทุกคน3 เดือนได้แค่นี้เองนะคะ แต่รากดีนะ นี่เราเพาะชำในกระถางไซส์2 นิ้ว แล้วเราก็ ตั้งใจเพาะในกระถางใสเพื่อให้ทุกคนได้ดูรากดูการเจริญเติบโตนะ เดี๋ยวเราจะมาย้ายกระถางกันนะคะ เพื่อให้เขาได้เจริญเติบโตขึ้นได้สารอาหารที่มากขึ้นนะคะ เราก็จะเปลี่ยนวัสดุปลูกเพิ่มให้เขาด้วย เดี๋ยวไปชมกันเลยจ้า
ติดตามเพจและ Instagram ได้ที่ Rookie P56 และอย่าลืม Subscribe Rookie P Channel กันด้วยนะคะ เออ สั่นกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืม